เป็นแบบนี้นานวันเข้าร่างกายก็เริ่มอ่อนแรง เหมือนแบต iPhone ที่ขึ้นขีดแดงโหยหาการชาร์จ หนีมลภาวะในเมืองหลวง ไป reset ร่างกาย พาปอดไปสูดโอโซนบริสุทธิ์กันดีกว่า แล้วขอแนะนำแอปพลิเคชัน ที่จะเป็นตัวนำทางคุณในการเดินทาง และดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบทริปกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจองที่พัก เช่ารถ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีฟีเจอร์สำคัญสำคัญเช่น หากคุณเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้น เพียงกดสัญญาณฉุกเฉิน ก็จะสามารถเรียกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ทำการรักษาคุณเบื้องต้นได้ทันทีค่ะทำให้คุณท่องเที่ยวอย่างสบายใจไร้กังวลกันเลย วันนี้เราขอนำเสนอ เสน่ห์วังน้ำเขียวเลี้ยวเข้ามาเลย อำเภอดังทางตอนใต้ของจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ ถูกจัดว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอโซนอันดับ 7 ของโลก โอ้โห ของเขาดีจริง ชุกชุมไปด้วยสภาพภูมิประเทศในรูปแบบภูเขาสูง อากาศโดยรวมก็จะมีความเย็นสบายตลอดทั้งปี รวมทั้งยังพบหมอกปรากฏตัวอยู่มากมาย วังน้ำเขียวก็เป็นอีกจุดหมายหนึ่งของนักเดินทาง สามารถเลือกมาพักผ่อนนอนเล่นตากอากาศ สัมผัสความงดงามของธรรมชาติ จนมีการขนานสมญาให้เป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานกันเลยค่ะ และคุณไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะเราจะพาคุณไปสู่สังคมไร้เงินสด โดยแอปพลิเคชัน MyMo สำหรับธนาคารออมสิน ที่เราสามารถทำธุรกรรมทางการเงินผ่านมือถือได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย เอาไว้ให้คุณเพื่อสะดวกสบายต่อการจับจ่ายใช้สอยกันเลย เราขอแนะนำแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือสวนผลไม้ปลอดสารพิษบ้านศาลเจ้าพ่อ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอวังน้ำเขียว มีพื้นที่ 40 ไร่ ปลูกผลไม้ในลักษณะผสมผสานโดยไม่ใช้สารเคมี แต่ใช้วิธีคิดค้นหาสูตรจากพืชสมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่นทำให้ลดต้นทุนการผลิตและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ผลไม้ที่ขึ้นชื่อและมีชื่อเสียงของอำเภอวังน้ำเขียวก็คือพุทรานมสดนั่นเองค่ะ กลยุทธ์ของธุรกิจที่ใช้ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวก็คือ MyFood เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณสนุกไปกับการเพาะปลูกพุทรานมสดด้วยตัวเอง โดยการเริ่มตั้งแต่การเพาะปลูก และดูแลจนเจริญเติบโต หากคุณได้เดินทางกลับ คุณก็ยังดูแลต้นพุทราของคุณได้ โดยการเลือกฟังก์ชันต่างๆ เช่น รดน้ำ ใส่ปุ๋ย เก็บเกี่ยว ทาง MyFood ก็จะทำการหาชาวบ้านที่อยากมีรายได้เสริม แสดงผลลัพธ์ให้คุณจากโหมดที่คุณเลือก จากนั้นก็ทำการชำระค่าบริการผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo นอกจากคุณจะได้เก็บพุทราของคุณเองในปีถัดไปแล้ว คุณก็ยังมีส่วนช่วยให้ชาวบ้านวังน้ำเขียว มีรายได้เสริมจาก MyFood อีกด้วยค่ะ และรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว ทางสวนผลไม้บ้านศาลเจ้าพ่อ ก็จะนำไปมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้ในชุมชนอีกด้วยค่ะ ทาง MyFood ก็ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในธุรกิจนี้ค่ะ ออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร